สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องคริสนี่คิดค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
เอาให้หนูสวัสดีพอ
สำห รับวันนี้เราก็ได้แขกรับเชิญคือพี่มงค่ะตบมือหน่อย
สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ พี่จิตจะมาแต่พี่จิตไม่อยู่บ้าน
ค่ะ
แปลพ่วง
เขาไม่กล้าอยู่นะคะ แล้วก็มีของฝากมาให้พวกเราสองคนนะคะ โดยการ งั้นเราข้ามเรื่องกันดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะคะ คือวันนี้เราจะมาเล่น
เป่าฉุบตีมือ
ใครได้ไม่ถึง10ก็จะโดนลงโทษ คืออะไรดี เดี๋ยวเราค่อยกลับมาคิดกันนะคะ ตอนนี้เราไปเริ่มเล่นกันเลย 1 2 ชก
ชุบ โอ้ย
1ละ
อาจจะอ๋อ
2
อ๋อ
3
อ๋อ โอ้ย
4
อาจจะอาจจะ
5
มา อ่ะโทษโทษโทษ
6
มาล้างหน้าก่อนนะ ออมสิน
7
หน้าเปื้อนไอติมเต็ม
8 9
พี่เบลเท่าไหร่ละ
เหลือ9แล้ว เหลือ1 9 10ครบแล้วค่ะ แล้วก็ผู้ชนะคือพี่ค่ะปรบมือปรบมือหน่อย คือเราก็จะลงโทษพี่มงนะคะ เอาอะไรดี เอาให้คิด เอาให้เลือก มีอะไรจะสั่งเสียก่อน
มึงดูน้องนะไม่
แล้วก็จะมีนี่เลยค่ะ ขนมลงโทษ คืออะไรเนี่ย ขนมโคกนะคะ คือเราจะให้พี่มงกินไป2อันพร้อมกันเลยค่ะ
อ๋อ
ชิ้นเนี้ยอ่ะอ้าปาก เคี้ยวให้ทัน10 นาที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบแล้ว เคี้ยวไม่ทันโดนลงโทษอีก กินอีก5 ลูก เราจะไปดูตอนพี่มงเคี้ยวกันเสร็จเลยนะคะ เราก็ได้น้องนะคะ แต่ว่า สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน จ้าก่อน
จ้า
นี่นะคะ ตอนนี้น้องอยากได้โทรศัพท์มากเลยค่ะ แล้วสำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์
โอ้
กดไลค์ กด Subscribe ถ้าไม่แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดตรงกระดิ่งตรงนี้นะคะ ชี้ด้วย ตรงนี้เลย งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ออมสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ เอาพร้อมกัน1 2 3สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ส่งจุ๊บหน่อย บ๊ายบายค่ะ